Good day everyone. I am Teacher Kungnang. Our student, how are you today? I'm fine. I'm happy. I'm okay. I'm very good. Or I'm so-so. From now, I will teaching about subject science. S C I E N C E Science. Topic อาหารหลัก 5 หมู่ In English, five main food group. วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ Student ทราบกันหรือยังคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้ายังนะคะเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไป
อาหารหลัก 5 หมู่ ประกอบไปด้วย หมู่ที่ 1 โปรตีน 2 คาร์โบไฮเดรต 3 เกลือแร่ 4 วิตามิน 5 ไขมัน โปรตีน โปรตีนถือว่าเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่สุดในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อาหารประเภทโปรตีน ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของมนุษย์ อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน เกลือแร่ เกลือแร่ หรือแร่ธาตุ เป็นสารอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้ เพราะแร่ธาตุบางชนิดเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อบางอย่าง เช่น กระดูก ฟัน เลือด บางชนิดเป็นส่วนของสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตในร่างกาย เช่น ฮอร์โมน เฮโมโกลบิน เอนไซม์ เป็นต้น อาหารประเภทเกลือแร่ ได้แก่พืชผักชนิดต่างๆ วิตามิน วิตามินเป็นสารอาหารที่ร่างกายของเราต้องการในปริมาณน้อย แต่ก็ไม่สามารถขาดได้ ถ้าขาดจะทำให้ระบบร่างกายของเราผิดปกติ หรือเกิดโรคต่างๆ อาหารที่ให้วิตามินได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆ ไขมัน ไขมันเป็นอาหารที่ให้พลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ช่วยในเรื่องการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมัน อาหารที่ให้ไขมันได้แก่ น้ำมัน มันสัตว์ น้ำมันจากพืช
เป็นยังไงกันบ้างคะ student พอจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่แล้วหรือยังนะคะ ต่อไปนี้ teacher จะมีกิจกรรมฝึกทักษะให้ student ได้ทำกัน เกี่ยวกับเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ โดยให้ student เลือกอาหารมา 1 เมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูที่ผู้ปกครองทำให้ทาน หรือเมนูที่ student ชื่นชอบก็ได้นะคะ ให้ student เขียนชื่อเมนูอาหารมา พร้อมทั้งบอกสารอาหารในแต่ละหมู่นะคะว่าเมนูที่ student เลือกมานั้นมีสารอาหารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยว teacher จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ค่ะก่อนที่จะไปดูตัวอย่างอาหารกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานส่งกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยให้ student เขียนชื่อเมนูอาหารพร้อมทั้งบอกสารอาหารในอาหารนั้นๆนะคะ ลงในสมุดวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้ student ทำคลิปวิดีโอ present อาหารนะคะ ให้ student นำอาหารมา 1 เมนูนะคะ พร้อมทั้งพูด present ว่าอาหารที่นักเรียนนำมานั้นมีสารอาหารในหมู่ใดบ้างนะคะตัวอย่างที่ teacher นำมาก็คือข้าวผัดกุ้งนะคะ เมนูข้าวผัดกุ้ง สารอาหารนะคะได้แก่หมู่ที่ 1 กุ้ง shrimp ไข่ไก่ egg หมู่ที่ 2 ได้แก่ข้าว rice หมู่ที่ 3 ได้แก่ต้นหอม แครอท หอมหัวใหญ่ onion มะเขือเทศ tomato หมู่ที่ 4 ได้แก่ มะนาว lemon หมู่ที่ 5 ได้แก่ น้ำมัน oil ให้ student present แบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ teacher ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ Goodbye students.